ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາພົບກັບນ້ອງອູ່ເນາະ ມาພົບກັບຊ່ອງน้องอู่ล้องชาน ທຸກຄົນເອີຍ ตัวย่อยนิสัยบ่ดีหัวขวัญอู่อีกละ ตอนนี้อู่อยู่ที่บ้านบ้านหยังก็ตัว
ว้า อยู่นี่เป็นบ้านโพนไซ
บ้านโพนไซ เฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งแถวตัวเมืองของเมืองหงสาเนาะ แล้วก็ย่างไปนี่เลี้ยวขวาหน่อยหนึงเลี้ยวซ้ายหน่อยหนึงก็สิเป็นตลาดเนาะ แต่ว่าเขาสิพากันย่างซื้อแล้วก็เลาะอ้อมๆในตัวเมือง อันนี้ก็คือเป็นบริเวณบ้านโพนไซเนาะ บ้านโพนไซเมืองหงสา แขวงไชยบุรี อันนี้ก็สิเป็นโรงเรียนเนาะ โรงเรียนเลี้ยงเด็กอนุบาลประถมกิตติศักดิ์ ทุกคน อั่น ถ้าสังเกตดีๆนะหงสานะคือล่องซานเลยเดะ เพราะว่ามันสิมีภูอ้อมจั่งซี้นะภูอ้อม
บ่บ่ลองสานแคบก่อน
แต่ว่าล่องซานแคบก่อนแม่นๆอันนี้แม่นๆล่องซานแคบก่อน อั่น มันเป็นภูอ้อมหั้นน่ะ แต่ว่าภูนี่สิอยู่ไกลจากบ้านก่อนล่องซานเนาะ แต่ล่องซานนี่ภูสิอยู่หม้อก่อนเนาะ
โดย
แม่นประมาณนี้แล้วก็หงสานี่นะในความคิดตอนนั้นก็คือคิดว่าหงสานี่สิเป็นแบบว่า คืออ่าพงสาลีเป็นแบบตะเล่ยบ่เป็นแบบเป็นภูซันบ่จั่งซี้หั้นน่ะ แต่ว่าในความจริงแล้วมันบ่แม่นเลยหงสาเป็นทุ่งเพียง แล้วก็หงสานี่แต่ก่อนถามข้อมูลแบบถามนำเขาแม่จ้อยถามเขาพ่อแอเนี่ยเพิ่นก็สิบอกว่า แต่ก่อนนี้ตอนที่ยังบ่ทันมีภูไฟยังก็เป็นประชาชนก็ใช้ชีวิตแบบว่า หาเขาจะจั่งใดวะเฮ็ด
หาเช้ากินค่ำ
หาเช้ากินค่ำแล้วก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาตามฤดูกาล สมมุติว่าฮอดยามเฮ็ดนาก็เฮ็ดนา ฮอดยามบ่มีอันใดเฮ็ดนาแล้วก็เข้าป่าดงไปซอกอยู่หากินตามธรรมชาติตามแหล่งน้ำแล้วก็ตามป่าตามภู แต่ว่าพอมามีภูไฟเนาะภูไฟจะอยู่เบื้องนั้นเนาะทุกคน
เบิ่งนั้นอู
อ้าวเอาบ่แม่นสิบ่ภูไฟบ่อยู่เบื้องไหนวะ
อยู่ บ่
เอาแม่นวะ
เบิ่งนั้นนะซ่านอู
<laughs> ภูไฟ <laughs> ภูไฟอยู่เบื้องนี้ทุกคนอยู่ทางบ้านเวียงแก้วเนาะไปทางบ้านเวียงแก้วเนาะภูไฟเนาะ
แม่นแม่น มันจะอยู่ขึ้นกับบ้านหานบ้านเมืองหาน
ไปทางบ้านเวียงแก้ว แม่นคือกับบ้านเมืองหาด อั่น คือว่าอั่นเมืองนี้หั้นน่ะ อู่สังเกตอู่มาอยู่ได้หลายเมืองเนาะ ตอนเช้าก็สิมีพนักงานของบริษัทที่เฮ็ดเวียกอยู่ในภูไฟหั้นมาท่าขึ้นรถแถวๆนี้นะตัวเนาะ
แม่น
แถวๆนี้แหละ แล้วก็สิเป็นจุดเป็นจุดเขามารับพนักงานแล้วตอนแลงเขาก็สิมาส่งลงนี่ ก็คือภูไฟนี่ก็เฮ็ดให้ประชาชนที่อยู่ภายในเมืองหงสานี่นะมีรายรับเพิ่มมีรายรับขึ้นได้ทุกคน
อันนี้บ่
เพราะว่ามันสร้างเวียกเฮ็ดงานทำให้คนอยู่ในเมืองนี่หั้นนะแต่ว่าสังเกตเห็นได้คือกันว่า มีคนไทยหลายหลายเนาะอยู่ในเมืองหงสาเนาะ
แม่นแล้ว
ที่มาเฮ็ดเวียกนะเพราะว่าที่บ้านเรือนพักที่เรานอนนั่นก็คือ เต็มไปด้วยคนไทยเลย <laughs> เป็นคนไทยหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์มีแต่เราคนลาวเลยนอนอยู่ <laughs> แล้วก็ โดยภูไฟนี่เขาเจ้าสร้างได้จักปีละ
อ่าคันเทียบกันเขาเจ้าน่าจะสำรวจประมาณปีสองพันหกเขาเจ้าว่า
สำรวจปีสองพันหกเนาะ
น่าจะประมาณสิบปลายปี
สิบปลายกว่าปีเนาะสิบปลายกว่าปี
แม่น
แล้วก็ทางบริเวณทางหน้านี่ก็สิเป็นห้องการห้องการอีหยังวะอันนี้
บ่รู้คือกัน
เป็นห้องการแต่ละห้องการนั่นแหละ เป็นพวกห้องการการค้าห้องการมีหยังนั่นแหละ
มื้อนี้ฟ้างามงามมื้อนี้
เออแม่น
ผู้เช้านี่
แต่ว่าเส้นทางที่อยู่ในอันนี้หมู่บ้านโพนไซเนาะเส้นทางก็จะบ่ค่อยดีปานใดถ้าไปเทียบใส่เส้นทางอยู่ที่บ้านเวียงแก้วแล้วเส้นทางอยู่บ้านเวียงแก้วดีแต่ว่ามื้อหน้าเราสิพาทุกคนไปรีวิวบ้านเวียงแก้วอยู่แต่ว่ามื้อนี้เราพาทุกคนมาเบิ่งในตัวเมืองก็ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เป็นร้านขายแก๊สเป็นร้านขายแก๊ส
อันนั้นบริษัทน้ำประปา
ข้างหน้านี่ก็เป็น เออ
ภาษาวิสาหกิจ
อันนั้นเป็นบริษัทน้ำประ
น้ำประปาไฟฟ้า
วิสาหกิจน้ำประปาและทางนี้ก็สิเป็น อ่ารัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวนี่แต่หงสานี่อ่าอากาศอากาศก็เย็นอยู่ แต่ว่าถ้าเทียบใส่หลวงพระบางแล้วตัวใดเย็นกว่าตัวเท่าเท่ากันปะวะ
สูสีกันนั่นล่ะ
สูสีเนาะสูสีกัน
แต่ที่จริงว่าบางช่วงที่มันหนาวอยู่พี่น่ะหนาวหนาวเด้
อ่า
แบบมันเป็นแบบหมอกนะมันครึ้มหมดเลยนะ
อืม
ปกคลุมมาแบบเราบ่เห็นหนทางเลย
แต่ว่าถ้าว่าอยู่ในตัวเมืองอันนี้ก็เป็น อันทางนี้ก็ที่เป็นอันโรงหมอทุกคนโรงหมอของโอ้โหเขาลงแฮงโรงหมอของเมืองหงสาแต่ก่อนตัวประก่อนตัวสิมักมาลิ้นนี่ตลอดเพราะว่าแม่เฮ็ดเวียกอยู่ในบ่ตัว
แม่เฮ็ดเวียกอยู่โรงหมอนี่ละกะในช่วงตะกี้นี่แถวนี้สิเป็นเนาะโรงเรียนประถมเป็นปปสองปสามปสามหาปสี่
อยู่ที่
แล้วแต่ว่าอยู่หั่นสิเป็นปห้าอยู่พุ่น
อ๋อ
แล้วก็ช่วงปสามสิม่วนม่วนทางหน้านี่สิเป็นปลาเราหมดแล้วทั้งลุ่มสิมีน้ำแกนเวลาพักโรงเรียนแล้วก็บ่แม่นว่าเลิกลิ้นเขาเจ้าสิพากันเข้าฟุ่มไปเป็นป่าแบบป่าหญ้าขี้ล้อหรือว่าหญ้าฝรั่งเขาเจ้าเอิ้นไปเฮ็ดไปเฮ็ดเฮือนน้อยไปตีกระป้องกระแป้งลิ้นมันก็ม่วน
ละหลายๆคนที่ถามไปเนาะว่าอู้มาอันหงสานี่มาเส้นทางไหนก็คือ พวกเรามาทางเส้นทางอ่ะเมืองจอมเพชรเชียงแมนฮะทุกคนออกมาฮอดเมืองหงสาเลยเด้อเพราะว่าเส้นทางตัวนั้นเป็นเส้นทางที่อ่าที่อันคนไทยสร้างให้คนลาวอะนะแต่ก็บ่แน่ใจว่าเป็นการสร้างแบบอันเขาจะเอิ้นว่าจั่งใดวะโดย
หือ
เจ้าจำข้อมูลอยู่ตัวนี้
โอ้เขาสร้างสร้างแบบช่วยเหลือคนลาวเขาเจ้าให้ให้เงินกู้ยืมให้ประเทศลาว
สร้างแบบช่วยเหลือแม่นบ่ ให้เงินกู้ยืมอ๋อเพราะว่าแล้วเส้นทางนี้ค่ะนะมันอ่าเส้นทางไปทางไปทางไหนเมืองเงินไปทางนี้บ่
แม่นไปทางนี้เมืองเงิน
เมืองเงินก็ไปทางนี้เมืองเงินก็คือจะมีชายแดนที่กับจังหวัดน่านของประเทศไทย
แม่น
เขาก็ว่าสิพาทุกคนไปอยู่ไปเบิ่งด่านแต่ว่า
นั่นห้วยโกนเขาเอิ้น
อ่า นั่นเลยโกดเมืองหงสานี่
คิดว่านะ
เอ่อเป็นทางเมืองอุตสาหกรรมแล้วก็กสิกรรมพร้อมกันไปนำกันเลยเนาะเพราะว่าสังเกตฮอดยามเฮ็ดนาก็เฮ็ดนาฮอดยามชาวไร่ชาวนาก็ปลูกกระเทียมปลูกกระเทียมปลูกบักโมปลูกอ่าปลูกกระเทียมปลูกบักโมปลูก ปลูกผักกาดเออปลูกกระเทียมปลูกมะโมปลูกผักกาดแต่ว่าปลูกมะโมนี่ส่วนหลายนี่สิเป็นนายทุนจีนมาปลูกเช่าที่ดินเช่าไร่เช่านาของประชาชนแล้วปลูกแล้วก็น่าจะส่งออกจีนอันนี้เป็นโรงหมอของเราทุกคนถ้าเทียบใส่ล้องชานแล้วก็อ่าเท่าๆกัน <laughs> โรงหมอเท่าๆกัน
มื้อนี้เรามีแผนมาเอาหยังบ่
อ่ามื้อนี้เราสิพาทุกคนมาเอาเครื่องเนาะมาเอาโดรนแล้วก็พาทุกคนมารีวิวเบิ่งตัวเมืองแต่ว่าอันนี้สิพาเบิ่งอ้อมฝั่งนี้ก่อนแล้วบัดนี้ค่อยสิไปฝั่งนั้น
อ้าว
สุขภาพได้ทรงผม
อ๋อ <laughs> ไปซื้อบ้านไหนแม่
ไม่เอาคันโฮมเฮยอยู่
เกิดแรกส่วนไปอันพอดีวันเช้าก็สิไปกินเพื่อนเดี๋ยววิ่งปลาไปชวนไปกินผัดปลาอยู่หน้าศาลไปแหน่
พูดแต่ส่วน
เกิดแลนผัดไปไหนเอารถมาฮับกูนี่
เดี๋ยวขึ้นก่อน
แกปวดน้ำหัวเจ้า
เดี๋ยวทางนี้พากันมาเอาเครื่องเด้อโดดนั่นแหละ เพราะว่าโดนโดนของตัวพีเนาะก็เลยว่าส่งไปแปลงบ่ฮู้ว่าสิแปลงได้บ่เอ้อหนักเงินอีกแล้ว <laughs> แต่ว่าแปลงบ่ได้ก็น่าจะได้เอาปะเมียนก่อนแหละเพราะว่าช่วงนี้ก็
นี่เราไปเอาเครื่องแล้วเนาะแต่ว่าเขาฝากไว้ขนส่งก่อนเดี๋ยวไปตลาดมาเราจะไปที่เอ้ยเดี๋ยวพาทุกคนไปตัวเมืองก่อนเราจะค่อยพาทุกคนมาเบิ่งอันนี้ก็คือเป็นโรงเรียนประถมหงสาจะเข้าอยู่นี่บ่
แม่นแม่น
อ๋อนี่เพิ่นกำลังแปลงทาง
โรงเรียนประถมสมบูรณ์หงสา
เส้นทางกะที่ประมาณนี้แหละในตัวเมืองแล้วทุกคนเราตามนี้เลยแล้วก็อันนี้ก็ทางหน้านี่ก็ที่เป็นทางหน้านี่ก็ที่เป็นตลาดเมืองหงสานี่ทางหน้านี่ก็ที่เป็นตลาดเมืองหงสาแต่ว่าเขานี่บ่ต้องเจอกันเทื่อที่ตลาดนี้มันน่าจะพาทุกคน
แล้ว
บริเวณ
จึงสิพาทุกคนมาเบิ่งอีกเทื่อนึง
เอ่อบริเวณเส้นทางพวกนี้ก็คือจะออกไปทางบ้านอ่าโพนสูงแล้วก็บ้านแทนคำเป็นบ่
แม่น
แม่นบ้านโพนสูงแล้วก็บ้านแทนคำ
เริ่มฮู้อีกแล้วนี่
เอ้ามาอยู่หลายมื้อเนาะแล้วก็ทางข้างนั่นก็สิเป็นพวกอ่าห้างเสื้อผ้าแล้วก็ที่เป็นอ่าธนาคารเนาะธนาคารแต่ว่าสังเกตได้เลยว่าอ่ามันกว้างก็ล้องชานแล้วก็มันใหญ่ก็ล้องชานสังเกตจากมันมีธนาคารอันนี้เป็นธนาคารพัฒนาลาวมาอยู่นี่นะคะมีห้างตัดทอกตัดผมอันนี้เส้นทางนี้ลัดออกไปนี่ก็สิออกไปเฮือนเก่าเจ้าบ่ตัว
แม่น
แม่น
ปกติแถวนี้สิเป็นห้างจีนมาไกลายห้างนี้คนก็มูเลยห้างอามิง
แม่ มีโดนแม่นบ่
จื้อซื้ออยู่ แม่น
เดี๋ยวเขาพามาทุกคนมาเบิ่งข้างนี้บัดนี้
แต่ว่า แต่ว่าตามเอิ้นภาษาเด็กน้อยแล้วหาเอิ้นห้างพระเฒ่าหัวงอก
อันนี้ก็สิมาทางข้างตลาดเนาะอันนั้นเป็นโรงแรมเป็นพวกโรงแรมแล้วก็เป็นร้านขายเครื่องมันหยังก็ตอนแลงจั่งสิคึกคืนอยู่แถวตลาดนะถ้าตอนสวยตอนเช้านี่สิบ่ปานใดเพราะว่าอากาศหนาวแล้วคนบ่บ่ค่อยมาจ่ายตลาดอืมเป็นบริเวณประมาณนี้
เคยไฟใหม่เท่านึงได้เฮือนหลัง
โต้ยแต่ว่าอั่นเมืองหงสานี้บ้านลือ origin บ้านลือแท้ๆนี่มีแต่เวียงแก้วว่ะหรือว่าอันนั้น
มีแต่เวียงแก้วล่ะ
บ้านลือมีเวียงแก้วแล้วก็อันแต่ว่ามันก็มีหมู่บ้านหนึ่งที่ถูกผลกระทบจากอันภูไฟที่เขาสิไปตั้งบ้าน
แม่นแม่น
รวมกันก็สิมีหลายหลายเผ่าหลายเชื้อชาติเนาะอยู่รวมกัน
มันจะมีทางบ้านจำปาคนถือกระหลายเลย
บ้านจำปาหั่นวะ
แม่น
แล้วโตอันโตภูไฟแท้ๆอยู่บ้านใดบ้าน
กะเขตบ้านบ้านเมืองหัน
บ้านเมืองหานแม่นบ่นี่มานี่ก็สิเป็นบริเวณหลังตลาดละอันนี้เส้นทางที่เป็นเส้นทางเขาเจ้าแปลงใหม่แต่อันเจี๊ยบบอกว่าเส้นดอนห้าไม่ตัวเมืองแท้ๆเลยได้อันนั้นนะ
หืม
ทางนั้นนะ
อืม
เพราะว่ามีห้องการหลายห้องการเขาจะสิตั้งอยู่แถวๆนั้นมันก็สิเงียบๆประมาณนี้แหละทุกคนอยู่กันหงสาร
ในช่วงตอนเช้ากับส่วนตอนสายสิเงียบๆส่วนตอนแลงที่มาสิมาคึกคืนเพราะว่า
แม่น
ช่วงที่เขาเจ้าเลิกเวียกหั้นนะ
แม่น
เพราะว่าคนอยู่นี่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เขาเจ้าสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ภูไฟหมดเลย
อยู่ภูไฟหมดเลยอืม
ก็ยังดีเนาะมีเวียกเฮ็ดงานทำให้เขาเจ้า
นี่ย่างมาทางนี้กะฝั่งนั้นก็สิเป็นเฮือนโต้ยเฮือนเก่าโต้ยเนาะ
มา
ฝั่งนี้ก็สิเป็นหออะ
ไปฟังนั้น
ไปอันนี้ก็สิเป็นธนาคาร
ธนาแล้ว
พัฒนาลาวแต่ว่า
โอ้แต่กี้น่ะโอ้หมกม่วงสองสามกกนี่นะเป็นหมกม่วงที่หวานหวานเลยแหละตอนมันมาลักเคยมาลักครั้งนึงแล้วถือเขาเจ้าจับได้
<laughs>
ผมเป็นข่อยดอกมาลักต้อมหุ่นมาลักนะ
ทุกโซอันตัวย่อยนี่รู้สึกว่าขี้รักแฮงเนาะอันไปทางเดียวค่อยเคยรักค่อยเคยรัก <laughs> แต่มองนี่ก็เป็นเส้นทางผ่านหน้าเฮือนเก่าตัวเพราะว่าเส้นทางฝั่งนี้ก็สิเป็นหออ่าหอแสดงแม่นบ่
แม่น
หอแสดงแล้วก็เดินกีฬา
หอแสดงแต่ว่าเดินกีฬานี่มีแต่เดินเด้แต่ว่าบ่ทันมีเดินโฮมตอนมานะแล้วทางข้างที่เป็นเดินบุญตอนเคยมา
อ๋อ เดินบุญแม่นบ่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปละ
แต่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเปลี่ยนไปละ
จ้ะ
มันไม่คือเก่าแล้ว
ย่างมาเรื่อยๆเส้นทางก็ประมาณนี้ทุกคนภายในตัวเมืองนะประมาณนี้แหละ
นี่ก็สิฮอดอยู่หน้าเงินข่อยละ
เอออันนี้
ไปกินไปกินนมส้มอยู่นั้นบ่หนองบัวแดงบ่
ชีวิตคาเฟ่น้องบัวแดงน้องบัวแดงโอ้มองนะคะมองเคยไปลักตึกป่านบ่ <laughs> อันนี้เป็นเฮือนเก่าตัวทุกคน
แม่น แม่น แม่น
เดี๋ยวอาตัวเคยรีวิวแล้วไปเบิ่งอยู่ซองตัวย่อยเด้อนี่เป็นเฮือนเก่าตัวขี่รถมาตัวก็บอกเลยอันนี้เป็นเฮือนเก่าค่อยคนบอกเลย
อืม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เพิ่นให้เป็นห้างขายเครื่องแล้วจ้ะห้างตัดเสื้อละ
แม่น
คิดฮอดอยู่บ่คิดฮอดเฮือนตัวเองบ่
กะ ไกลไปไกลมาก็คิดฮอดอยู่แบบว่า
<laughs> เพราะบอนเคยอยู่เนาะ
มันเป็นความทรงจำบอนที่เคยอยู่มาก่อน
อืมแต่ว่าก็ได้ย้ายไปอยู่เวียงแล้วเนาะ
แม่น
อืมลองนี้ก็อันนี้ก็เป็นโอ้น่าจะเป็นปีเพิ่นที่นะกำลังตกแต่ง
ตะกี้อยู่นี่นี่สิดังสิเด่นกว่าหมู่เลยฮะนี่
แม่นบ่
คัดจื่อบ่ผิดนี่ อ่า ร้านอาหารหงคำ เป็นร้านอาหารค่อนข้างว่าใหญ่เลยแล้วก็ มีคนเข้ามาไปหลายเลยแล้วก็เดี๋ยวนี้นี่รู้สึกว่าเงียบๆเหงาๆละ
ส่วนหลายคนที่อยู่หงสาแบบแท้ๆนี่ชนเผ่านี่เป็นชนเผ่าหยังตัว
ฮะอยู่หงสาแท้ๆนี่แต่แล้วลุ่มนี่ล่ะ
อืม แล้วลุงเหรอ
แม่นล่ะ
บ่มีม้งบ่มีอันเดียวบ่
นี่นี่ตะกี้นี่
นี่เส้นทางตรงนี้กำลังแปลง
ตะกี้นี่สิพาบ่นี่
อืม
บ้านพักตัวนี้นี่บ้านพัก อ่า
โรงแรมพรทวงศ์
โรงแรมพรทวงศ์นี่เป็นโรงแรมที่ว่าฝรั่งมักมาที่สุดเลยเพราะว่า แต่ละเช้าเด้ในสมัยตอนข่อยน้อยแต่ละเช้านี่ฝรั่งมานอนแล้วก็สิมีกลุ่ม เขาเจ้าขี่ช้างแล้วก็มารับฝรั่งอยู่นี่แล้วก็ไปเที่ยวอ้อมน้ำแก่นอ้อมไปลงน้ำมันนะ
อ่า
ลงไปทางน้ำพุ่นแล้วก็ขี่ช้างอ้อมเมืองคักๆแต่เดี๋ยวนี้นี่รู้สึกว่ามันจางหายไปแล้วข่อยก็บ่เข้าใจคือกัน
เออ แต่กี้แต่กี้ฮันละแม่นคือไอ้อุดรเคยบอกว่าหงสานี่มันเป็นเมืองท่องเที่ยวคือบ้านเวียงแก้วหั่นน่ะก็คือจะเป็นบ้านชนเผ่าลื้อที่เป็น original แบบเป็นเฮือนทรงลื้อแล้วก็มีช้างมีอันเดอหั้นนะแล้วฝรั่งเขาก็สิมามาขี่ช้างแต่หลวงพระบางเนาะขี่ช้างแต่หลวงพระบางมาหงสาเพื่อมาเที่ยวมาชมมาเด้อซื่อหั้นน่ะแล้วก็เขาเจ้าจะมีอยู่อันเวียงแก้วหั้นนอกจากที่ว่าสิเป็นบ้านชนเผ่าแล้วเขาเจ้าก็ยังสิมี
แม่น
อีหยังที่เป็นเอกลักษณ์ของไทลื้ออีหลีเลยเด้อบ่ว่าสิเป็นเครื่องนุ่งเสื้อผ้าเครื่องประดับอันเดออันเดอเขาเจ้ายังมีการไปแข่งขันอยู่ต่างประเทศจนได้อันดับที่สามที่สี่ตลอดเดะระดับประเทศได้แล้วก็ได้ไปต่างประเทศไปญี่ปุ่นเนาะ
แม่น
ประมาณนั้นแต่ว่าอันเดี๋ยวนี้หั้นช้างก็บ่มีละแต่ก่อนนั้นฝรั่งสิมาขี่ช้างแต่หลวงพระบางมาลิ้นหงสามาคือโต้ยว่าหั้นแหละมาอ้อมน้ำแก่นมาอันเดอคือแต่ก่อนนี้เขาก็บอกว่าหงสานี่ครึกครื้นหลายช่วงที่แบบว่ายังบ่มีโควิดอันเดอหั้นน่ะสิมีบุญประเพณีแต่ละบ้านแต่ละบ้านแล้วก็เวลามียามบุญช่วงเฮือก็ช่วงเฮืออันเดอประมาณนี้อะโต้ยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีแล้วบ่เนาะ
แม่น แต่ที่ตั้งแต่โควิดมาก็บ่มีปกติก็มีอยู่แต่ว่าเขาจะย้ายจุดละ
เขาย้ายจุดแล้วบ่
ย้ายจุดไปก้องน้ำแก่นที่ว่าเราเคยผ่านขวดทำอิฐนั่นนะ
อืม
ให้แห้งต่อ
ไป อันนี้แม่นอันนี้เส้นทางไปรับไปบ้านไหนนี่
ไปวัดนาซาน
บ้านนาซาน
อ้าวเราก็เคยมาเด้จะบ่จื้อว่ะ
บ่บ่
เด้เฮือนตะแลนนี่เด้
เอาเรามากินมื้อมันอยู่นี่บ่
แม่น
อ๋อ
กกสำสารเด้
อันนี้นาซานวะนี่
อืมบ่
ที่พูด
ขี่ไปทางหน้าพุ่น
อันนี้บ้านหยังซันนี่
หึ
นี่บ้านหยัง
อันนี้กับพุ่นใส่
โอ้แม่นละโอ้บ่รู้บ่จื้อไปมากมันได้มากลางคืนทุกคน
เธอส่วนเข้ามารีวิวนะ
<laughs> แล้ว
ทำไมเธอไม่ฮู้อะไรเลย
<laughs> แล้วก็ไม่จื่อนะ นี่ฟ้าผู้หลง
ทางไปลุ่มเนี่ยเป็น
น้องแกน
ทางไปน้ำแก่นแล้วก็บ้านสีบุญเฮือง
เออบ้านสีบุญเฮือง
ลงไปวะ
ฮะ
ลงไปบ่ในหนึ่ง
ไปได้
มันมีแบบ
อันนี้ไปบ้านอย่างไร
ก็อยู่นี่กับบริเวณบ้านโพนไซหมดแต่กี้นี่
มันคือกว้างแถวโพนไซ
ทั้ง แต่กี้ทั้งนั้นบ้านโพนไซแต่อันนี้เป็นบ้านโพนสะอาดละเดี๋ยวนี้เขาเจ้าอยู่มาเป็นบ้านเดียวกันละ
อ๋อ อยู่ไปบ้านเดียว
ด้วยสาเหตุอันใดข่อยก็บ่ฮู้นะ
เออ
ข่อยก็คนบ้านโพนสะอาดแต่ว่าเขาเจ้าว่าบ้านโพนไซแล้วเขาว่า
อ๋อ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งมุมด้านนั้นเขาคือบ่เคยมาบ้านนี้
ขอน้ำแกน อ้าวเฮาข่อยก็ว่าพาเจ้ามาธรรมดาเฮาผ่านไปทางนั้นเด้ ข่อยพาได้นี่
นี่ทุกคนเขาย่างลงมาเนาะอันนี้เป็นบ้านสีบุญเฮือง
เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งนำเลยเพราะว่ามีคนมีคนคนนึงมาฝากมาถามว่า
อืม
วัดศรีบุญเฮืองเป็นจังไดแล้วไปถ่ายให้เบิ่งแหน่อยู่ในคอมเมนต์ก็เลยว่าตัวโยยฝากให้ซองน้องอูเบิ่งเลยเด้อฝากน้ำฝากน้ำซองนี่เลยเพราะว่าบ่ได้มาถ่ายเนาะ
แม่นเพิ่นก็บอกถามจาก แม่นเพิ่นก็บอกอูว่าอันแบบเพิ่นอยู่บ้านศรีบุญเฮืองเป็น
ให้ อูมาถ่าย
เอฟ ซี จาก ยูเอส
แม่น
เอ เด้อมื้อนี้เราก็จะพาทุกคนมาเบิ่งนี่
มันก็บอกอูนะมันบ่
แม่นเพิ่นมาคอมเมนต์นี่ทุกคนเบิ่งบ้านนี่เด้อ
อ๋อ อันนี้เป็นเงินของพ่อบ้านเลยนี่
เฮือน แม่นบ่เอาฮู้ชื่อว่ะ
แม่น ฮะ
ฮู้อีก
ฮู้แล้วเนาะเงินไอ้อ๋อ
นี่อันนี้บ่ฮู้แม่นบ้านหยัง
นี่เมียเมียรักพี่ฮัน
อืม
อันนี้วะข่อยกับบ่ฮู้กัน
ทุกคนบ้านนี้มักกะทันหลายหลาย
แต่กี้นี่จุดนี้เป็นจุดเด่นเลยบนขวนี่
แม่นบ่
ทางลุ่มก้องขวนี่นะเป็นจุดที่ว่าหลายๆคนที่อยู่ในอยู่ในหงสานี่เขาเจ้าสีมานี่เพราะว่าเป็นบอลว่าโอ้ลุ่มมัน
อืม ป้าลุงเขาจะปลูกผัก
เป็นบอลลิ่นน้ำ
อืม
นี่ถ้าไปเบิ่งบ่ฮู้ว่าก่อน
นี่เหมือนสักเอาแต่มันเป็นขวดเก่าไว้ซะเนาะ
บ่บ่แม่นติ
นี่ทุกคน
ฝ่ายน่าจะเป็นฝ่ายไปเบิ่งบนนี้โอ้ยังอยู่อยู่
ใช่
นี่จุดเด่นของกันจุดเด่นของศรีบุญเฮืองเลยทุกคนเห็นก้อนนั้นบ่
อืม
นั่นแหละก้อนก้อนนั่นแหละเป็นก้อนที่ว่ามันไถมาต้องไปอยู่บนนั้นแล้วก็ส่วนหลายบอลก้อนอยู่บนอยู่บนทางนี้เนาะบอลที่เฮาจี้ไปนี่สิเป็นแล้วน้ำนี่
อืม
เป็นแล้วน้ำแล้วก็สิมีก้อนอีกก้อนนึงอยู่บริเวณนี้แต่บริเวณนี้น่ะบ่เห็นละ
แต่ว่าน้ำเลิกก็เนี่ยบ่
มีอีกก้อนนึง ก็บ่เลิกปานใดแต่คันเฮาเทียบนี่ตอนน้อยๆนี่มาเทิงนี่คือสูงแท้สูงว่าน้ำน้ำนองน้องหลายขนาดเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเฮ็ดกันเจือนอย่างดีเลย
แม่น
นี่เฮ็ดกันเจือนอย่างดีแต่ว่าน้ำค่อนข้างมันน้อยเนาะเพราะว่าเขาเจ้าตันน้ำแล้วเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดเขื่อนนั่นเองเนาะ
อันนี้ก็เป็นน้ำแกนเนาะแต่ว่าแห้ง
แม่น
ความแห้งเลย
เป็นน้ำแกนค่อนข้างไว้ค่อนข้างว่าแห้งหลายแห้งหลายอีหลีเพราะว่าเฮ้ยเด้โซนประมาณประมาณโซนนี้แหละทุกคนเขาเจ้าเฮ็ดอ่าบุญส่งเฮือนะตั้งแต่ขวดตัวนั้นพุทธขวดตัวนั้นเขาข้ามตลอดดิอู
ข้ามตอนไหนวะ
ขวด เอ้าเข้ามาเขาก็ข้ามขวดตัวนั้นตอนเข้ามาเออแล้วขึ้นไปก็ขึ้นค้อยหันดิ
อ๋อ มันต้อง ข้ามก่อนเออเวลาเวลาจืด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 โอเคโอเค
แล้วก็ เขาเจ้าสิส่งเฮือตั้งแต่ขวดฝั่งนั้นมาขวดหาขวดฝั่งนี้เป็นเส้นไซ
อืม
แล้วก็เป็นกันเจือนทางนี้ก็สิเป็นแบบคนไว้ให้คนเบิ่งแต่ว่าน้ำมันก็จะไหลกว่านี้เด้อเพราะว่าช่วงนี้น้ำมันค่อนข้างว่าน้อยอะไร
ทุกคนอยู่กลางอยู่กลางเด้อนะคะจะปลูกผักใส่เลย
แม่น
บ่เอาทุกคนเบิ่งอันภูมิทัศน์อ่ะภูเขาจะเอิ้น
ภูมิทัศน์
ภูมิ
ภูมิประเทศ
ภูมิอันประเทศของ
ภูมิสันฐาน
ภูมิสันฐานของเมืองโอ้ยแค่คำง่ายๆก็เว้าบ่ได้
<laughs>
ภูมิสันฐานของเมืองหงสาทุกคนเนี่ยที่เป็นภูล้อมเอออ้อมรอบแต่ว่าภูนี่นะถ้าสังเกตแล้วบ่สูงเท่าอยู่ลองซานภูบ่สูงเท่าอยู่ลองซานลองซานที่ภูสูงกว่าลองซานมันสิเป็นภูแบบภูเพียงจืดไปเลยแล้วอยู่นี่แต่ว่าสังเกตอยู่หงสานี่ละภูอ้อมเป็นวงมนแนวนี้แล้วคนนั้นอยู่แนวนี้แต่ว่าลองซานนี่ภูที่เป็นแนวนี้ภูที่เป็นแนวนี้แล้วคนนั้นอยู่ล้องอันนี้แล้วหงสานี่ภูอ้อมเป็นวงมนแล้ว
แม่นแม่น อืม แม่น แม่น ภูอ้อมเป็นวงเลย
อืมเป็นวงเลย
ไปว่าไปไปเบิ่งวัดกันนั่นไป เฮ้ย
เราเนี่ยเราก็เรือนของประชาชนกะ
คลิปนี้ยาวได้อู
เออเรือนของประชาชนกะบางหลังกะที่แบบว่าอ่ายังยังเป็นแบบเรือนไม้ทางเทิงแล้วก็ทางลุ่มเป็นเรือนก่อสองชั้นเรือนอู่เนาะแต่ส่วนหลายเดี๋ยวนี้เพิ่นก็เปลี่ยนไปหลายแล้วสิเป็นเรือนนั้นโอ้
อืม อยู่นี่บางช่วงนี่น้ำทางเทิงนี่สิเป็นน้ำเขาจะน้ำสิท่วมเด้
มันบ่ท่วมบ่
ส่วนหลายอยู่แถวนี้แต่เดี๋ยวนี้เขาเจ้าเฮ็ดกันเจือนเฮ็ดแนวกันละ
โอ้เจอผู้สาวขายอิหยังน้อไปเบิ่งดูเส้นทางดีอะเดะเนาะเส้นทางนี้หมู่บ้านนี้แต่ว่าฝั่งนี้รู้สึกว่าอยากต่ำเนาะแต่ว่าทางทางนี่มันสูงกว่าดินบ่แต่ว่าทางนี่มันสูงกว่า
แม่นแต่กี้มันก็ซ้ำเท่าไหร่แต่ว่าหลังๆมาแล้ว
โอ้อันนี้ขายหยังขายปิ้งจีน
เป็นจีน
กินบ่
อืมไม่อยากจะอยากวะ
ฮะ
จะอยากวะ
บ่บ่บ่
แล้วก็บ่อยากแต่ก่อนนี่นี่หุ่นน่ะอันนี้มันก็ต่ำอยู่ละเขาจะเฮ็ดเส้นทางขึ้นมาเด้
อืมแล้วมันก็เลยเฮ็ดให้เรือนต่ำเนาะ
แม่นเฮ็ดให้เรือนต่ำลง
อืมเนี่ยไอ้เอี้ยวไปเนี่ย
อืม
ประมาณนี้เนาะทุกคนรู้สึกว่าเส้นทางนี้สูงกว่าหน้าหน้าเรือนอืมอันนี้น่าจะเพิ่นยกขึ้นอืม
อืมเพิ่นยก
อันนี้บ้านศรีบุญเฮืองเนาะทางหน้านี่เป็นวัดตัวนี่
แม่น แม่น
อ๋อทางหน้านี่เป็นวัด
น่าจะไปจบคลิปอยู่วัดแล้วเนาะ
อืมหมู่บ้านก็ประมาณนี้นี่ก็เป็นร้านเสริมสวย
ส่วนหลายบริเวณข้างๆเขาเจ้าก็เอาไว้ค้าขายนั่นแหละ
ทำมาค้าขาย แม่น
ข้างในจึงไป
ทางไหนเป็นเรือน
อยู่เป็นเรือนอยู่ส่วนหลายก็แค่นี้แหละต่อมาข้างหน้าเป็นบ่อนขายเครื่องข้างลุ่มก็เป็นเรือนอยู่
อยู่เรือนอยู่ อืม
อันนี้ข้าวปุ้นฮ้อนเลยนี่
แม่นบ่
ร้านข้าวปุ้นฮ้อน
โอ้มื้อหน้ามากินบ่
ก็ได้แต่ข้อยบ่ค่อยมักปานใด
อืม แม่นบ่มากินได้อยู่
คล้ายๆข้าวปุ้นแจ่วขิงแหละ
ทุกคนสังเกตอยู่อั่นหงสานะสิมักเด็กอั่นสิมักขี่รถจักรเอ่อรถอั่นรถไฟฟ้าสิมักขี่รถไฟฟ้ารถที่ไฟฟ้าคือของแม่จันหั้นนะแต่ว่าของนี้ของแม่จันหั้นแบ็คอันเอ่อ
งงเพลงเนาะ
สาก
อืม
เขาจะเอิ้นอิหยังก็บ่ได้อีกละ
หม้อไฟเพหม้อไฟช็อต
หม้อไฟเพหม้อไฟเพ
อื้อหือ
นี่
ช่วงบุญนี่เขาเจ้าสิมักเฮ็ดอยู่นี่วัดนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดบั้งไฟดอกแล้วก็หลังจากเวียนเทียนแล้วเขาเจ้าก็สิจุดบั้งไฟ
อืม บ้านนี่งามเลยได้บ้านนี่งามเลยสะอาดดี
แม่นแม่นเรื่องสะ
ฟิลฟิลฟิลคล้ายๆหลวงพระบางเว้ย
เรื่องสะอาดนี่สะอาดดีเดะ
อืม
ข้อยสังเกตเห็นเนาะเพราะว่าเบิ่งไหมเบิ่งพื้นไหม
ฟิล อืม อืม
เกลี้ยงเออเติดหมดอีหลี
ฟิลคล้ายๆหลวงพระบางบ่
หึ
คล้ายๆหลวงพระบาง
แม่นคล้ายอยู่เลย
คล้ายๆเชียงแมนเนาะ
แต่ทางเทิงเห็นบ่
เออภูธาตุ
เป็นภูธาตุ
อืม
เพราะส่วนหลายเขาเจ้าสิไปเดี๋ยวนี้เขาเจ้าแต่ก่อนเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังนะแล้วเขาเจ้าไปเฮ็ดเส้นทางไปล่ะ
อืม
เขาเจ้ามักไปออกกำลังกายตอนแลง
คล้ายๆภูธาตุอันนี้เราเข้ามาวัดศรีบุญเฮืองเนาะ
นะ
สาธุได้มาฮอดมาถึงเด้อนี่อันนี้เป็นต้นสกุลเงินก็สิมีต้นมะม่วงเป็น
ต้นนี้นี่ต้นหยังว้าตอนนั้นเขาเจ้าเว้าน่ะ
เนี่ยต้นสกุลเงิน
เว้าเรื่องประวัติ บ่แม่นเออน่าจะต้นสกุลเงินนี่แหละเขาเจ้าว่าคือแต่ว่าหมดหงสามีบ่อนเดียวคือแต่ว่าที่แหละหรือว่าจั่งใดฮึ
อืม
เคยได้ยิน
เคยได้ยิน
เคยได้ยินเรื่องประวัติต้นชนิด
อืมอืมวัดก็สิมีประมาณนี้เนาะ อันนี้บ่คือวัดอยู่อันนั้นเนาะบ่คือวัดอยู่อัน โอ้ก็สิก็มีเฮือนน้อย
มีหมดอยู่เนี่ย
อันบ่บ่ก็แต่ว่าอันก็บ่ฮู้กันว่าสิคือบ่เดี๋ยวไปเบิ่งทางในเบิ่งว่าสิคือวัดอยู่อันบ้านเวียงแก้วอยู่เมืองบันลือบ่อืม
มีแก้ว มึงเบิ่งทางนี้แม่อู
แต่ว่า ฮะ
เบิ่งทางนี้แม่งามไหม
เออแม่นป้าทุกคนฟีลคือหลวงอยู่หลวงพระบางเลยอยู่คล้ายๆอยู่หลวงพระบางอยู่บ้านปากอู
นะ
เมื่อกี้ยังอยู่เชียงแมนอยู่บัดนี้มาฮอดปากอูแล้ว <laughs> ย่างไปอีกอันนี้ก็เป็นทาง
โอ้
บริเวณวัด
วัดนี้เขาเจ้าเลี้ยงนกยูงพร้อม
โอ้โฮ
ขี้ห่างตลอดเลย
<laughs> โอ้เลี้ยงพญานาคนำเลี้ยงสิงห์นำเออบ่แม่นละ
โอ้เลี้ยงหงส์นำ
บ่แม่นละบ่แม่นละ
เจ้าบ่ให้เข้าอูจะล็อกเนี่ย
โอ้อันนี้ โอ้แม่นแล้วเพิ่นเซ็ตเพิ่นล็อกเมียนอะอันนี้ก็เป็นลวดลายโอ้งามเว้ยงาม
งามไหมเนาะ
งามเว้ยลวดลายการแต้ม
แบบเอิ้นแบบโทนโทนเดียวเลยนะ
อืม
แต่ละแต่ละวัดก็สิมีหลายๆโทนแต่อันนี้แบบโทนคงคงสีคล้ายๆแบบเก่าแล้วก็ขึ้นไปถึงเลย
เนี่ยเนาะทุกคนนี่ก็เอาการรีวิวตัวเมืองของเมืองหงสามาฝากทุกคนเนาะแล้วก็ย่างมาจนมาฮอดบ้านศรีบุญเฮือง แล้วบัดนี้พวกเราก็สองคนก็สิย่างกลับไปเพื่อไปจ่ายตลาดไปซื้อของกินกินแลงอยู่ไปให้ไปแต่งกินกับเจี๊ยบเนาะไปแต่งกินกับเจี๊ยบกะถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อูกับตัวในคลิปต่อไปเนาะกะถ้าใครที่อยู่ต่างประเทศเนาะได้เบิ่งคลิปนี้ก็หวังว่าสิเฮ็ดให้คิดหายคิดฮอดบ้านไปได้หน่อยหนึ่งก็ยังดีเนาะแต่ว่าถ้าเมื่อใดด่านเปิดก็ยินดีต้อนรับเด้อก็กลับมาลิ้นหงสากลับมายามบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองเด้อเดี๋ยวถ้าไผอยากให้อูกับตัวไปรีวิวบ้านใดนะคอมเมนต์มาได้เด้อถ้าบ่บอกเฮาเฮาก็บ่ฮู้สิไปรีวิวจั่งใดให้ทุกคนเบิ่งหั้นน่ะถ้าแบบประมาณได้ว่าไปรีวิวบ้านนี้ให้แด่แล้วไปหาผู้นั้นผู้นี้ให้เบิ่งแด่สิหั้นนะเฮาก็จั่งค่อยสิฮู้ไปสิหั้นนะ
แม่น แม่น แม่น
ค่ะก็คอมเมนต์มาได้ว่าอยากให้เฮาไปไสอิหยังจั่งใดเนาะ
แต่สำหรับบ้านนาสารเด้อแม่นไผที่ว่าขอมาก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะสิไปเพราะว่าฟ้าฝนก็เป็นอันนี้แหละเพราะว่ามื้ออื่นนี่เขาเจ้าว่าฝน
อืม แม่น พายุเข้า
พายุสิเข้า
อืม
แต่ว่ามื้อนี้ก็ใกล้ละเริ่มเกี่ยมพายุมาละ
เริ่มเกียมพายุแล้วนี่
อันนี้น้องพายุลูกพายุกำลังมามื้ออื่นพ่อแม่มา
อากาศ <laughs> มื้ออื่นพ่อแม่มาอ่าถ้าเพจมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อูกับตัวในคลิปต่อไปเนาะแล้วหลังจากที่พวกเรากลับมาแต่เมืองเงินพวกเราก็สิเล่าเรื่องการเดินทางของพวกเราให้ทุกคนฟังว่าพวกเราสิไปจั่งใดแล้วก็สิจบคลิปจบทริปนำกันจั่งใดแล้วก็ท่าเบิ่งเด้อบ๊ายบายคลิปนี้
บ๊ายบาย